นี่ครับป้ากบสามแซ่บสาขาท่าอิฐนะครับ โดยเจ้าของร้านยำเองครับ น้องน้อยนะฮะจาก ขอนแก่นอีสานนะมาช่วยเปิดร้าน นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นหุ้นส่วนนั่นแหละ นี่นะครับข้าวซุ่มนะฮะนี่ฮะ ว้าวมาดูกันยำนะฮะลีลาแบบสุดยอดนะฮะยำมา 2-3 วันแล้วเนี่ยคล่องมาก
ไม่ต้องบอกว่ายำมาเป็นพันกะละมัง
ยำมาเป็นพันกะละมังนะฮะการันตีรสชาตินะฮะนี่ครับ แซ่บๆไปเลยอู้นี่แซลมอนแซลมอนน่ากิน นี่แซลมอนแซลมอน สักครู่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคลิปประกบนะ อันนี้จะเป็นคลิปเจ้าของร้านยำนะฮะ นี่ครับดูลูกค้านะดูลูกค้าตั้งก่อนนี่ลูกค้านะโอ้ลูกค้ารออยู่นะฮะ รถเมล์ก็วิ่งนะฮะ รถเมล์ก็วิ่งนะฮะรถก็ติดนะแต่ว่าคนมาซื้อยำก็เยอะนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกเขินอายนะฮะยำแบบสบายๆชิวๆนะ ช่วงแรกๆอาจจะติดขัดบ้างนะฮะใครก็เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เปิดร้านยำใหม่นะไม่ต้องกลัวใช่ไหมน้องน้อยไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวค่ะ
บางคนประหม่ากลัวอะไรเงี้ยเปิดร้านยำใหม่นะบางคนไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยไม่เคยค้าขายไม่เคยยำก็ทำได้นะ แต่น้องน้อยมีประสบการณ์เรื่องค้าขายมาก่อนใช่ไหม ขายอะไรจ๊ะ หลายอย่าง
ขายมาเป็นร้อยอย่างแล้วค่ะ
ไม่แต่เป็นอาหารนะ
อ๋อ
อาหารขายไหม
อาหารเคยขายค่ะ
อ๋อขายเหมือนกันอ๋อ ก็สบายหน่อยนึงนะครับแต่บางคนไม่เคยขายก็มาฝึกกับป้ากบนะเทรนให้ยำได้แป๊บเดียวเองนะฮะ นี่คือผู้คนฮะพอตกเย็นมานะ เนื้อตรงข้ามบิ๊กซีฟู้ดเพลสนะนี่ฮะรถเมล์สาย18ผ่านสาย203ผ่านไปทางโน้นแล้วก็มีสาย69มั้งรู้สึกเนาะ69ผ่านนะครับ มีที่จอดรถนะฮะมีห้องน้ำมีบริการ นั่งในร้านนะครับ นี่ โอเค อ๋อไข่เยี่ยวม้าใช่ไหม ไข่เยี่ยวม้านะครับ ต่อไปยำอะไรเอ่ย
ยำอะไรคะ ยำไข่เยี่ยวม้าค่ะกลางปลาร้า
ไข่เยี่ยวม้านะครับ
นะคะ
ยำหอยนางรมใส่ปลาร้า
เขียนชื่อนะครับ ถ้าใครจะไปที่อื่นเขียนเบอร์โทรไว้นะครับ นี่ครับยำไข่เยี่ยวม้านะฮะ
เอาตัวนี้ รู้แล้วเปลี่ยนเลยน้องชื่ออะไรเนี่ย ตัดไปเนี่ย อะไร เดี๋ยวแป๊บนึงรอกุ้งอ่ะ
อะไรนะครับ
รอกุ้ง
อ๋อรอกุ้งนะฮะช่วงระหว่างรอเราก็ปรุงน้ำยำไปก่อนนะ ผมดูในคลิปเหมือนกับ เรามีปากตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหม
ต้องการอย่างนั้น
อ๋อต้องการอย่างนั้นแต่ไม่รู้ว่าแกยิ้มหรือไม่ยิ้มนะ
ไม่ให้ดูยิ้มตลอดเวลา
ได้เลย ยำหมูยอเขียนให้หน่อยครับ ปลาร้าไหมครับ
รอกุ้งอ่ะ
ติ๊กให้เขาก็ได้ติ๊กให้เขาก็ได้ ยำหมูยอปลาร้าไหมครับ
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าด้วยนะติ๊ก ยำกุ้งสดครับ
ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้านะฮะ
เอาน้ำแข็งครับนะ ใช่
โลแซลมอนกลางปลาร้า
ได้
กุ้งสดใช่ไหมกุ้งสดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่กุ้งสด ใช่ครับได้แล้วครับ กุ้งสดนะครับอย่าลืมมาซื้อใหม่นะครับพี่ขอบคุณครับนี่ฮะ
ยำแซลมอนนะ กลางปลาร้า
หมูยอกลางปลาร้า
แซลมอนมาแล้วแซลมอน กลัวแสงไหมครับ
ใช่นะคะ
กลัวแสงไหมครับ
ไม่ค่ะดีค่ะ
<laughs> แสดงว่าหลงแสงสี
มีแสงให้สวย
หลงแสงสีใช่ไหม โอ้ยคนงามก็งามอยู่นั่นแหละแต่มันต้องมีแสงมีอะไร
ๆโอ้ยทำเหงื่อมันออกหน้า มันตูมเนี่ย
<laughs> หน้าเราอยู่ดีแหละ อันนี้ยำ
ยำหมูยอค่ะ
หมูยอนะครับ หมูยอนี้น่าจะ 60เนาะ
เป็นกลางปลาร้า
60นะถ้าจำไม่ผิด60 บาทนะครับ
อ่า
แล้วก็ข้าวโพดไข่เค็ม
ตักไข่เค็มเลยค่ะ
กลางปลาร้า
บอกน้องเขาตักหน่อยข้าวโพดยำ
ตักไข่เค็ม เอาไข่เค็มให้หน่อย ที่ร้านไข่เค็มสาม
สองค่ะสอง
น้องเก่งเอาอะไรมาเสิร์ฟ
มาเติมครับ
อ๋อมาเสิร์ฟโอ้มะนาวมะนาว
สองหม้อแล้วนะคะ
นี่3หม้อแล้ว
หม้อสามค่ะ
น้องเก่งลายพรางมาเสิร์ฟนะฮะนี่ครับ <laughs>
มีบอดี้การ์ดอะร้านมีบอดี้การ์ดประจำ
มีบริการอย่าไปยุ่งกับแกนะดูลายซะก่อนอย่าไปยุ่งกับแกไม่ได้
อันนี้อะไรคะกลางปลาร้า
ค่ะ
กลางปลาร้าอะไรคะ
ไข่เค็มค่ะ
อ๋อ ปลาร้ารอไข่เค็ม
ช้อนเหรอ เนี่ย
อันนี้ค่ะ ระหว่างที่เราตัวใหญ่มากค่ะ
อ๋อกุ้งสดนะฮะโอ้ตัวใหญ่มากนะฮะ นี่ <laughs> ไว้มันดิ้นเหรอเอาดิ้นได้ด้วยนะ
อุ้ย
อ๋อดิ้นได้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ของใครเสร็จยังนี่ทำไมไม่ให้
ยังค่ะเหลืออย่าง
อ๋อยังเหลือเนาะ
เชื่อยังคะ200กะละมังตอนนี้ได้300กะละมังแล้วนะ
นี่ 300กระมังแล้วเก่งมากนะฮะนี่ขนาดป้ากบยังไม่มานะสุดยอดเลยอ่ะคุณน้อยนี่เก่งมากเลยนะ แล้วก็ไม่พลาดนะเป๊ะทุกยำเลยนะฮะไม่มีการผิดพลาดปลาร้าไม่ปลาร้านี่ก็ทำเลี่ยมเลยนะฮะ
ไม่พลาดไม่พลาดเพราะหนังยางค่ะ
อ๋อไม่พลาดผนังยางใช่ไหม อ๋อไม่พลาดผนังยางนะนี่ครับ
ไม่พลาดเพราะหนังยาง
ใช่ใช่ใช่ พริกก็ใกล้จะหมดแล้วพริกปั่น
อันนี้รอไข่เค็มโอเค มาค่ะ
พริกไอ้
อันนี้
หมูยอ
เป็น
อ๋อเป็นไข่
ยำข้าวโพดไข่เค็ม
ข้าวโพดไข่เค็ม เป็นไข่เค็มนะฮะ
เอาค่ะถุงค่ะ
หอยแครงกลางปลาร้าค่ะ นี่ก็ได้ค่ะ เขียนชื่ออะไร ที่ร้านค่ะ270
อะไรคะจัดมาค่ะกลางปลาร้าอะไรคะ หอยแครงมีอีกไหมออกมาเลยค่ะ หอยแครงนี่เติม3 รอบแล้วนะคะ
หอยแครง3รอบแล้ว โอ้ยหอยแครง3รอบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวถ้าหมด
มาถุงค่ะถุงค่ะ
ก็จะเริ่มหมดทีละอย่างนะฮะ หมดทีละอย่าง2อย่างนะ ก็ถ้าใครอยากได้ทานเร็วนะ แนะนำให้มาตั้งแต่5โมงนะครับ5โมงเป็นต้นไปนะเนี่ย
นี่ลูกค้าทานว่ะ
เอาลูกค้ามาทานซ้ำใช่ไหม ลูกค้าแบบติดใจนะฮะในรสชาตินะ
อะไรอ่ะ
ซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อด้วยนะฮะ
อุ้ยแยกน้ำนี่ไม่อ่านไม่เป็นไร มัดไว้เดี๋ยวเราทำใหม่
อ๋อลูกค้าทานนี่นะฮะ
ตักหอยแครงตักหนึ่งใส่ต่างหาก
จัดจานด้วยทานนี่นะครับจัดจานด้วย
แยกน้ำนี่คือทุกถุงมาแยกน้ำ ใส่น้ำอะไรคะ
กลางปลาร้า หอยแครงหมด
มีหอยแครงไหม
หมึกสายเผ็ดกลางไม่ล้าอันนี้สั่งกลับบ้านนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นหอยแครงนี่มีคนเตรียมให้แล้วอ่ะ
ค่ะ
นี่ครับแบบนี้เร็วนะ
หมึกสายน้ำอะไรคะ อันนี้ใส่ถุงต่างหาก อันนี้ใส่ถุงต่างหากน้องเขาแยก
ได้ครับทานที่ร้านก็ได้นะครับ
อะไรถุงเล็ก
เดี๋ยวลูกค้ามานะ ทานที่ร้านนะครับ
ข้างล่างมา
หมึกสายกลางไม่ร้านนะ
กลางร้าน ไม่กลางร้านมีกลางร้าน
อ้าวหอยแครงมาแล้ว พี่เก่งเอาหอยแครงมาแล้วพี่เก่งนะฮะ หอยแครงหอยแครง ขายดีมากๆนะฮะ200-300 ถุงนะ
อ้าวแยกน้ำ
300 ถุงโอ้โหเหลือเชื่อนะฮะมาแบบไม่ขาดสายนะฮะมาเรื่อยๆแต่มาแบบไม่ขาดนะโดยเฉพาะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะฮะ
ซื้อเจ้าเดียวกัน
กลางปลาร้า
เนี่ยที่เตรียมไว้ให้
เดี๋ยว อันนี้ล่ะ คือ
รวมกับหอยแครง
เรื่อยๆเนิบๆนะฮะแต่ชัวร์นะฮะ ช้าแต่ชัวร์นะ slow but sure <laughs> slowly but sure นะฮะ นี่ได้แล้วครับได้แล้วโอ้นี่ครับ2เมนูนะฮะ2เมนูนะ อันนี้มาครั้งแรกใช่ไหมครับ มาครั้งแรกเนาะยังไงถ้าอร่อยก็กลับมานะครับ ขอบคุณมากเลยครับนี่รถเมล์สาย69นะผ่านเส้นนี้นะ ลูกค้าในร้านก็มาด้วยนะฮะ นี่หอยแครงเฮ้ย ไข่ปลาเรียวเซียวไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะเรียวกิวนั่นเองฮะ โอเคครับ
หมูยอกลางปลาร้าค่ะ
ยอเป็นกลางบลานะฮะ